สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนครูปุ๊กนะคะ เด็กๆคะวันนี้เรามาพบกันกับตัวเลขอาราบิกเลขเก้ากับเลขสิบนะคะ ตอบก่อนจะไปเขียนนะคะ ไปดูคลิปการเขียนตัวเลขอาราบิกเลขเก้ากับเลขสิบกันเลยค่ะ
โค้งจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วโค้งลงข้างล่างไปข้างหน้า นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฉียงจากข้างหน้าขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง โค้งจากข้างหน้าลงข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นวงกลม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
จบกันไปแล้วนะคะ คลิปการเขียนตัวอย่างเลขเก้ากับเลขสิบไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปมาทำใบงานกันค่ะ ใบงานใบแรกก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะ เก้ากลมบนนะคะ ลากตามเหมือนในคลิปตัวอย่างนี่นะคะ อ่า ต่อไปใบงานใบที่สองนะคะ เป็นเลขสิบนะคะ เลขสิบมีอะไรคะ มีหนึ่งกับศูนย์นะคะ หนึ่งอยู่ข้างหน้า ศูนย์อยู่ข้างหลังนะคะ ลาเขียนก็ลากตรงขึ้นไปนะคะ ลากลง แล้วก็ลากกลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ